สวัสดีเจ้า วันนี้นะเจ้ามาเจอกันในเพจแฮปปี้บ้านนาหลังคาสีส้มนะเจ้า วันนี้มาส่งความสดชื่นก่อนพระอาทิตย์จะตกดินนะเจ้าจากบ้านนาของคุณนูเองนะเจ้า จริงๆแล้วทุกคนก็หันเนาะว่าคุณนูอยู่ตามบ้านนอกนะเจ้าบ้านนอกซิตี้แต่เดี๋ยวนี้นะเจ้ามันพัฒนาอย่างกว้างไกลแล้วนะเจ้า ฉะนั้นแล้วครูนูเป็นคนหนึ่งที่ อินกับ การได้อยู่บ้านนาของครูนูนะเจ้ามันก็เลยมีเพจนี้ขึ้นมานะเจ้าเดี๋ยวครูนูจะเปลี่ยนเป็นเพจฮักเดอร์บ้านนาหลังคาสีส้มนะเจ้า <laughs> ใครจะว่าอย่างใดแต่เขาชอบของเขาเนาะมันก็มีความสุขนะเจ้าฉะนั้นแล้ววันนี้ คุณนูก็จะมาส่งต่อความสดชื่นและก็ส่งต่อความรู้ดีๆให้กับทุกๆคนนะเจ้าครูนูก็จะอู้มาเป็นภาษาเหนือเหมือนเดิมเนาะเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นตัวของตัวเฮาเจ้าแล้วก็มีความสุขนะเจ้าฉะนั้นแล้วเดี๋ยวคุณนูขอแชร์แบ่งปันตัวเองออกไปก่อนนะเจ้าเพราะว่า เพจนี้ยังบ่ค่อยมีคนรู้จักคุณนูแต่นะเจ้า อันนี้เป็นตังเข้าบ้านนาหลังคาสีส้มนะเจ้า อีกหน่อยนะเจ้า ถ้ามีไผ่แบบ มาจิบกาแฟมากินแกงอ่อมนะเจ้า หรือมาใช้บริการร้านบ้านนาหลังคาสีส้ม ออนไลน์ช็อปนะเจ้า อันนี้คือกำลังเตรียมโครงการว่าจะเปิดนะเจ้า อ่า เดี๋ยวคุณนูขอแชร์ตัวเก่าเอาไปกันเนาะ หันก็เจ้าหัน <laughs> บรรยากาศบ้านนาก็ทุกคนสวัสดีทุกๆคนนะคะ ครูนูก็จะพูดทั้งเหนือทั้งภาษาไทยนะคะ วันนี้ครูนูก็มาแบ่งปันความสดชื่นนะคะ ทุกคนเห็นไหมนี่บรรยากาศเห็นคิดถึง ตอนเป็นเด็กไหมคะ ปั่นจักรยานแบบนี้ <laughs> น้ำวานโฟกัสโฟกัสเข้ามากะโฟกัสเข้ามาน้อง อ๋อเก็บระเบิด แป๊บหนึ่งนะคะ ครูนูขอแชร์ตัวเองเข้า ออกไปก่อนนะคะ วันนี้ครูนูมาส่งต่อความสดชื่นนะคะ พร้อมกับความรู้ดีๆนะคะ ก่อนที่จะไปเจอกันที่เพจครูนูนะคะ เราก็มาเจอกันที่เพจนี้ก่อนนะคะ บรรยากาศสวยสดงดงามนะคะ ทุกคนได้เจอครูนูถือว่าทุกคนโชคดีมากๆเลยค่ะ เพราะครูนูเองก็รู้สึกโชคดีมากๆเช่นกันนะคะ ที่ได้เจอกับทุกๆคนนะคะ บรรยากาศเดี๋ยวครูนูขอพิมพ์นี้ไปด้วยแล้วก็จะคุยไปด้วยนะคะ ทุกคนก็ฟังเสียงอันทรงพลังของครูนูไปก่อนนะคะ ใครที่ได้ยินน้ำเสียงอันทรงพลังของครูนูนะคะ เชื่อว่าคุณจะมีพลังขึ้นมาทันทีทันใดค่ะ เพราะทุกการแบ่งปันนะคะ ไม่ว่าคุณจะออกมาไลฟ์คุณจะออกมาทำคลิปนะคะ คุณสามารถส่งต่อพลังงานดีๆ ออกไปได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ ชมเด็กน้อยแล้วก็หมาน้อย <laughs> ไปก่อนนะคะ เห็นไหมพระอาทิตย์อ้าวไม่เห็นพระอาทิตย์แล้วพระอาทิตย์มาอยู่ฝั่งนี้แล้วนะคะ ทุกคนอ่าเดี๋ยวคุณนูให้ดู ดูพระอาทิตย์ไปก่อนนะคะ ทุกคนเห็นไหมบ้านนาหลังคาสีส้ม คุณนูมีความสุขมากๆค่ะ ทุกคนรู้หรือเปล่าว่าการที่เราอ่ะอยู่บ้านเรา เราเคยเห็น เป็นปกติทุกวันคุณอย่ารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกตินะคะเพราะว่าวันใดวันหนึ่งคุณคุณจะรู้สึกมีความสุขมากๆเลยถ้าคุณแบบอินและฟินกับ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในชีวิตของคุณน่ะ <laughs> เดี๋ยวคุณโนหาขาตั้งกล้อง ยังไม่ได้แชร์ไปไหนเลยค่ะบรรยากาศสดชื่นนะคะแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน คุณรัก บ้านนาหลังคาสีส้มมากๆเลยค่ะ ไม่เคยคิดหรอกนะคะว่าเอ๊ะทำไมบ้านฉันมันต้องเป็นหลังคาสีส้มนะคะแต่พอ มีอยู่วันหนึ่งก็แวบขึ้นมาได้ว่าอ๋อมีหน้าล่ะ มันเกิดขึ้นเพราะต้องการให้เราใช้อ้าเห็นนกไหมคะทุกคน มีนกด้วยนะคะโอ้ยสวยงามเหลือเกินทำไมคุณโชคดีแบบนี้ โชคดีแล้วก็ยังส่งต่อความโชคดีให้กับผู้คนอีก จริงๆแล้วการออกมาไลฟ์นะคะทุกคนมันก็เหมือนกับการที่คุณมาบ่น อยู่คนเดียวนั่นแหละ แต่บ่นในทางที่ดีนะคะไม่ใช่ว่ามาบ่นว่าร้ายให้กับใครนะคะบ่นถึงความโชคดีของคุณนะคะเดี๋ยวคุณ ขาตั้งกล้องรู้สึกว่า ขาเอียงนิดนึงนะคะคุณโนหา ที่ยึดก่อนนะคะทุกคน เอียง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  อ่าทำไมมันเอียงแบบนี้ทุกคนเอ้ยเอียงจังเลย สวยงามมากๆเลยนะคะใครที่ได้อยู่ตามชนบทเหมือนคุณนูก็ ก็คงจะ อินและฟินไปกับ คุณนูด้วยนะคะแต่ว่าใครที่อยู่เมืองกรุงนะคะอาจจะไม่ค่อยได้เห็นภาพแบบนี้นะคะ เอียงนิดนึงไม่เป็นไรนะคะคุณนูขอแชร์ตัวเองก่อน แชร์แชร์มันออกไปนะคะเพราะเชื่อว่ามีใครหลายๆคนนะคะ ต้องการรับพลังจากธรรมชาติและรับพลังเสียงจากครูนูนะคะ ชมเชียร์ตัวเองไว้ก่อนนะคะทุกคนมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะการที่ครูนูได้มารู้จักโลกออนไลน์และทำไมถึงได้รักโลกออนไลน์นะคะเพราะว่า มันทำให้เราอ่ะได้รู้ ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้นะคะ เลยภาคภูมิใจในตัวเองค่ะที่ว่าอุ้ยทำไมคุณหนูโคตรเก่งแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วการที่เรามาชมเชียร์ตัวเองออกหน้ากล้องแบบเนี้ย บางคนอาจจะรู้สึก ยังไงอะไรยังไงเราไม่ต้องไปสนใจนะคะเราสนใจแค่ความรู้สึกของเราก็พอนะคะ อ่ะพอแล้วเนาะแชร์ตัวเองออกไปแล้วนะคะเห็นไหมคะทุกคนครูนูพาทุกคนมาชมพระอาทิตย์ตกดินนะคะ อันนี้ปากซอยเข้าบ้านครูนูนะคะทุกคนอ่าแล้วก็ มาทางนี้นะคะ นี่นี่เป็นทางเข้าบ้านครูนูนี่นะคะบ้านนาหลังคาสีส้ม มีอยู่สองหลังนี่เป็นบ้านครูนูนะคะอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็เป็นบ้านคุณแม่นะคะอยู่ด้านหลังนะคะคุณแม่เพิ่งสร้างใหม่ ตรงนี้ก็เป็นกลางทุ่งนานะคะทุกคนอีกไม่นานนี้ก็จะกลายเป็นซุ้มนะคะ เป็นมีการขาย แกงอ่อมนะคะ <laughs> ตอนนี้อาจจะยังไม่สวยสดงดงามมากเท่าไหร่สำหรับใครหลายคนนะคะ แต่มันสวยงามมากๆสำหรับครูนูนะคะ แค่เราได้กลับมาอยู่บ้านก็โคตรมีความสุขเลยค่ะทุกคนได้อยู่กับครอบครัวได้ยินเสียงหัวเราะได้ยินได้เห็นรอยยิ้มของพ่อของแม่นะคะ มันก็ทำให้เราภาคภูมิใจแล้วว่า ชีวิตของเราโคตรคุ้มค่าแล้วที่เราได้ทำคุณงามความดีแล้วแถมได้อยู่กับครอบครัวด้วยนะคะ อ่าเห็นไหมทุกคนบรรยากาศมีต้นแผ่บารมีด้วยค่ะ ครูนูก็แผ่บารมีในคุณงามความดีของครูนูออกไปในทุกๆวันนะคะ เห็นไหมทุกคนสดชื่นตามไปด้วยเลยนะคะ ที่ครูนูแบบสร้างเพจนี้ขึ้นมาอยากจะให้ทุกคนนะคะ แบบ เห็นการเปลี่ยนแปลงไปพร้อมๆกันกับครูนูนะคะ อันนี้คือเปลี่ยนแปลงมาเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนเมื่อก่อนรกมากเลยค่ะ บ้านครูนูแบบ ครูนูก็อยู่อยู่ไปอย่างนั้นแหละ เราไม่เคยเห็นคุณค่าอะไรเลย แต่พอได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์เราเลยรู้ว่า จริงๆแล้วของที่มันอยู่ในตัวเราอ่ะมันเป็นสิ่งที่เรามีค่าเพียงแต่เรามองไม่เห็น เพราะเราไม่เคยมองหา แต่พอวันหนึ่งนะคะ เรามองหาเราจึงมองเห็นค่ะ เห็นความสวยงามของทุกสรรพสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ เดี๋ยวคุณนูจะพาทุกๆคนเนาะ ไป ชม ธรรมชาติ ทุกคนจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่านี่คือจุดเริ่มต้นนะคะ คุณไม่ต้องรอให้ perfect นะคะ ว่าจะรอ perfect ไปทำไม เพราะว่า อ่าเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ เจอหน้าคุณนูก่อนอ่าไม่ต้องรอ perfect นะคะ ทุกคน เพราะว่ารู้หรือเปล่าโลกออนไลน์อ่ะ คุณน่ะใช้ต้นทุนศูนย์บาทเหมือนที่คุณนูบอกใช่ไหมคะ แล้วคุณนูเป็นคนหนึ่งที่บ้านอยู่กลางทุ่งนาแบบเนี้ย แล้วมีความรู้สึกว่าฉันอยากจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะเป็นการให้บริการเติมเงิน หรือว่าโอนเงินอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดสอนการทำคลิป เปิดรับจ้างการทำคลิปอะไรแบบนี้ แต่มันอยู่กลางทุ่งนาแบบนี้นะคะ แล้วมันหรือว่าคุณอยากจะขายอะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าบ้านคุณอยู่อยู่ตรงไหนมุมไหนของโลกใบนี้ คุณสามารถขึ้นมาทำเพจเพื่อที่จะเป็นร้านค้าบนออนไลน์คุณได้ง่ายๆสบายๆใช่ไหมคะ ฉะนั้นนะคะ วันนี้คุณไม่ต้องรออะไรที่จะทำให้ตัวเองแบบ เลิศเลอ perfect ก่อน มีสถานที่ขายของก่อน หรือว่าคิดไอเดียอะไรออกก่อน แล้วค่อยแบบสร้างมันเป็นรูปเป็นร่างก่อนนะคะ ไม่ต้องรอขนาดนั้นนะคะ ทุกคนรู้หรือเปล่าว่าในวันนี้เราได้อยู่บนโลกออนไลน์อ่ะ ไม่ว่าคุณเห็นไหมคุณนูอยู่พะเยาอ่ะอำเภอจุน แล้วก็ คนที่มาเห็นคุณนูอาจจะอยู่คนละที่ละทางใช่ไหมคะ เราก็เห็นกันอ่ะ ไม่ว่าวันนี้มันก็เหมือนกันเนี่ยแหละ ถ้าคุณอยากจะค้าขาย คุณอยากจะทำอะไร คุณก็แค่ลองทดลอง เพราะโลกออนไลน์มันเป็นอะไรที่ทดลองได้แบบง่ายๆ และไม่ต้องเสียเงินนะคะ เป็นสิ่งที่ฟรีมากๆเลยค่ะ ครูนูรักและชื่นชอบการขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์แบบนี้แหละ และยิ่งการที่เราเอาหน้าออกกล้องแบบนี้ เราสามารถทำให้ผู้คนรู้จักเราทั่วทุกซอกมุมโลกเลยก็ว่าได้เนาะ <laughs> ฉะนั้นแล้วนะคะ ใครที่แบบสนใจ การทำออนไลน์นะคะ สามารถมาติดตามนะคะ ครูนูได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจครูนูทวีวันนะคะ ครูนูมีเพจสองเพจ เพจครูนูทวีวันนะคะ แล้วก็เพจ อ่าฮักเดอร์บ้านนาหลังคาสีส้มนี่เลยค่ะนี่เป็นบ้านของครูนูเองนะคะและก็อยู่กลางทุ่งนาตามชนบทครูนูมีไอเดียปิ๊งออกมาว่าฉันต้องการสร้างเพจนี้ขึ้นมาเพราะฉันรู้ว่าในอนาคตวันข้างหน้าเพจนี้จะเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูไปพร้อมๆกับเพจครูนูทวีวันนะคะเพราะว่าเรามีไอเดียอะไรมีความคิดสร้างสรรค์อะไรทำมันเลยค่ะคุณไม่ต้องใช้อะไรเลยแค่ใช้ความสุขของคุณนะคะคุณมีความสุขแบบไหนนะคะคุณก็นำออกมาส่งต่อแบ่งปันเพราะรู้อะไรรู้ไหมคะว่าโลกออนไลน์มันเป็นโลกที่ทำให้เราเก็บเกี่ยวความสุขเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากโลกออนไลน์ผลประโยชน์ในที่นี้คือผลประโยชน์ในด้านดีเท่านั้นนะคะคุณอย่าได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ที่มันไม่ได้ มีอะไรกับเราอะรู้หรือเปล่าว่าจริงๆแล้วชีวิตของคนเราหรือว่า เราเคยปล่อยตัวปล่อยใจให้เป็นไปตามอ่าของคนอื่นนะคะอ๋อสวัสดีนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะทักทายครูนูได้เลยนะคะครูนูไม่เห็นใครเห็นแต่ลูกตาสามล้านคนนะคะ <laughs> มันเลยทำให้ครูนูแบบมีความสุขนะคะทุกคนที่ได้มาเจอกันในท่านณที่นี้นะคะคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่สามารถที่จะ ใช้สื่อออนไลน์อ่ะ ทำเหมือนครูนูได้นะคะคุณอาจจะรวยดัง รวยปังดังเปรี้ยงอย่างรวดเร็วก็ได้ค่ะไม่มีใครรู้หรอกว่าเราจะ ปังได้ตอนไหนนะคะคุณไม่เห็นหรอดาราเขาอะอ้ำอะกว่าจะได้มาเป็นซูเปอร์สตาร์ต้องแสดงละครกี่เรื่องนะคะ แต่เราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของอ้ำจากไม่ไม่สวยเท่าไหร่แต่ตอนนี้แบบเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วอะไรแบบนี้นะคะครูนูเองก็เหมือนกันค่ะนั่นเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะที่ครูแบบ ยืนหยัดทำออนไลน์นะคะและรู้ว่าไม่ว่าเราจะเริ่มต้น ยังไงนะคะเริ่มจากจุดเล็กๆมันก็นำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนค่ะฉะนั้นวันนี้นะคะจงเก็บเกี่ยวความสุขนะคะของคุณจากการเสพสื่อออนไลน์นะคะ เสพในสิ่งที่ดีและมีประโยชน์ต่อคุณทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะคะและสามารถนำออกมาช่วยเหลือแบ่งปันให้กับผู้คนได้ด้วยค่ะในวันนี้ถ้าใครอยากจะสร้างธุรกิจแบบว่าฉันบ้านฉันนะอยู่ลึกมากซอยเปลี่ยวอะไรแบบนี้ <laughs> คุณก็สามารถสร้างธุรกิจได้ค่ะโดยที่คุณไม่ต้องไปเช่าหน้าร้านอะไรแบบนี้นะคะแค่คุณลองลองทดลองทำสิ่งที่มันสามารถ ทดลองไอเดียของคุณได้แบบนี้นะคะลองทำดูเลยค่ะทุกคนเพจนี้นะคะจะเติบโตไปพร้อมๆกันกับกันกับทุกๆคนนะคะครูนูสร้างเพจนี้มาเพื่อรู้อย่างแน่ชัดว่ามันจะกลายเป็นธุรกิจที่ยิ่งใหญ่เติบโตของครูนูอย่างแน่นอนค่ะขอบคุณทุกพลังใจนะคะที่มาส่งให้ครูนูทั้งสดและย้อนหลังนะคะวันนี้ครูนูก็มาส่งความสวยสดชื่นสดใสนะคะของบ้านนาหลังคาสีส้มของครูนูให้ทุกๆคนนะคะและส่งต่อความรู้ในทุกๆวันนะคะครูนูก็ฝากติดตามเพจนี้ด้วยนะคะทุกคนก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะเปลี่ยนแปลงไปในทางด้านดีนะคะและก็จะคอยส่งต่อนะคะความรุ่งเรืองเฟื่องฟูให้กับทุกคนทุกๆวันนะคะอาจจะไม่ใช่ไลฟ์สดทุกวันก็จะมีโพสต์มีคลิปนะคะต่างๆให้ทุกคนได้รับชมและขอเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะคะลุกขึ้นมาสร้างฝันของตัวเองค่ะเพราะเราเกิดมาเพื่อทำฝันให้กับตัวเองนะคะ มากกว่าที่จะไปทำฝันให้กับคนอื่นครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะที่ทำฝันเพื่อคนอื่นมานานมากแล้วครับแต่พอเราได้เจอโลกออนไลน์มันทำให้เรารู้สึกว่าอุ๊ยจริงๆแล้วอ่ะเราเกิดมาเพื่อทำความฝันเพื่อตัวเองมากกว่าที่จะไปทำความฝันเพื่อคนอื่นฉะนั้นนะคะเราใช้เวลาของเราในแต่ละวันมาสร้างความฝันให้กับตัวของเราเองด้วยนะคะถึงแม้วันนี้คุณจะทำงานยุ่งหรือว่าทำงานประจำอะไรก็ตามนะคะคุณควรที่จะแบ่งเวลาจัดสรรเวลามาทำฝันเพื่อตัวเองนะคะทุกคนคุณขอเป็นพลังใจอยู่ณตรงนี้นะคะเพจฮักเดอร์บ้านนาหลังคาสีส้มนะคะและก็ใครที่สนใจอยากจะทำออนไลน์นะคะการสร้างตัวตนหรืออะไรยังไงก็ทักมาที่เพจนี้ได้หรือว่าเพจครูนูทวีวันก็ได้นะคะครูนูยินดีให้คำปรึกษานะคะแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ รักและขอบคุณทุกพลังใจนะคะที่ส่งให้กันทั้งสดและย้อนหลังนะคะครูนูเชื่อว่าความรักความเมตตาความสุขความกตัญญูนะคะความมั่งคั่งเหลือเฟือที่ครูนูมีเนี่ยมันส่งแผ่กระจายออกไป สู่ทั่วทุกซอกมุมโลกเรียบร้อยไปแล้วค่ะขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะที่รักและสนับสนุนกันตั้งแต่ก้าวแรกนะคะ อันนี้ก็อาจจะ เป็นก้าวแรกเนาะของเพจนี้นะคะก็ไม่ใช่ก้าวแรกเนาะอีกหลายก้าวแล้วแต่ว่าคือเพิ่งเริ่มต้นแบบนี้แต่คุณหนูเชื่อว่ามันจะปลิดอกออกผลและเติบโตนะคะขอบคุณทุกพลังใจมากๆเลยนะคะแล้วมาเจอกับครูหนูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย